สวัสดีครับ 17:30 น.ของวันที่ 29 มีนาคม 2564 ครับ อันนี้ผมเอาพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์ดี หรือพิมพ์ที่ 4 ของพิมพ์นิยมที่คณาจารย์หรือกูรูผู้รู้ทั้งหลายแหล่เนี่ยเขากำหนดให้เราเรียกได้ตรงกันนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ 4 ครับ สร้างราวพ.ศ. 2409 อันนี้เนื้อหาสาระนี่ อันนี้เนื้อตามจริงเลย เพราะว่าอันนี้ผมใช้แสงปกติขององค์พระเลย เพราะว่าไม่ได้มีการตกแต่งใดๆ ก็ทำคลิปวิดีโอสดขึ้นมา ก็เนื้อหาสาระนี้ผมเคยพูดไปหลาย EP แล้วครับ พูดไปหลายคลิป แล้วก็ จุดตายหรือจุดชี้ชัดขององค์พระเนี่ยก็ผมพยายามจะบิดองค์พระให้ดู ว่ากันว่าพิมพ์ดีหรือพิมพ์นี้ครับ จุดชี้ชัดของ องค์พระ มีหลายเนื้อหา เช่น แขนเนี่ยครับ แขนเนี่ย แขนซ้ายนี่จะรู้สึกจะเห็นว่าเป็นมัดกล้าม เห็นไหมครับ แขนซ้ายขององค์พระนี่จะรู้สึกได้ว่า เป็นเหมือนมีกล้ามเนื้อขึ้นมา อันนี้ตรงครับ อันนี้ตรง อันนี้ทำยากมากครับ ผมขอใช้คำพูดที่ว่าของปลอมคงทำไม่ได้แน่นอน เพราะว่า มันจะต้องใช้ความ ต้องใช้หลายอย่างครับอันนี้คงไม่ใช่เนื้อหาที่ปลอมขึ้นมาแน่นอน ไอเรื่องแขนซ้ายที่เล็กกว่าแขนขวาเนี่ย ก็เซียนหลายท่านคงรู้แล้วมั้งครับ ว่าจริง ๆ แล้วตำหนิพระมีกี่ตำหนิแล้วก็แต่มีตำหนิไหนบ้าง อันนี้ผมก็พยายามทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เนื้อหาสาระพระที่ผมครอบครองอยู่เนี้ยมันตรงขนาดไหน แล้ว ก็สามารถตอบโต้กับ ผู้รู้ได้มากขนาดไหน เนี่ยครับองค์กระบอกเกศทะลุซุ้มครับองค์นี้จะเกศทะลุซุ้ม เดี๋ยวผมจะ ให้ดูส่วนที่เป็นหู ของพระ ถ้าใช้เทคนิคนิดนึงครับ ไม่อย่างนั้น ก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าถ้าเห็นชัด ก็จะกลายเป็นเก๋เลย เนี่ยครับ เนี่ยครับ จะมีบางคลิปครับที่ผม เอามาเอียงแล้วก็เอาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าชัดเจนแค่ไหนในเรื่องของหูพระ ผิวพรรณจะประมาณนี้ครับ ผิวมะกอกสุก เดี๋ยวผมพี่ก็ดูด้านหลังครับ ด้านหลังจะประมาณนี้เลย ผมว่าด้านหลังนี้เป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าพระที่ผมครอบครองอยู่นี้เป็นพระแท้ เพราะว่าไม่มีส่วนใดที่จะปฏิเสธเลย ทั้งเนื้อหาความอบอิ่มทั้ง คราบน้ำมันตังอิ้วที่แห้งไม่เสมอกันทั้ง ยุบย่นกุแตกลานหนอนด้นปูไต่อะไรนี่มีหมดครับมีหมด ข้างหลังนี่เป็นตัวปฏิเสธไม่ได้เลยว่า องค์ที่ผมครอบครองอยู่นี้ ไม่แท้นี่คงพูดไม่ได้เลย ส่วนข้างหน้านี้ก็ ผมก็ว่านะครับว่า อันนี้เป็นวาสนาของผมและที่ผมได้ครอบครองพระที่มีเนื้อหาขนาดนี้ ไม่เป็นสองรองใครหรอกครับในประเทศนี้ ไม่เป็นสองรองใครครับ ลักษณะซุ้มหวายลักษณะการแตกยุบย่นย่อของผิวดวงพระจันทร์หรือผิวกาบาทนี่ถูกต้องครับ เวลาที่มีพระหนึ่งองค์เนี่ยครับเราต้องเพียร เราต้องมีศรัทธาก่อนแล้วก็ เชื่อมั่นก่อนว่าพระที่เรามีอยู่เนี่ยแท้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว ก็มันจะมีปัญหา ที่เขาเรียกอะไรครับ ที่พบเจอกันบ่อยๆคือ พอมีพระแท้แล้วเนี่ย พระแท้หลุดมือไป อันนี้ผมให้ดู ยุบย่นสลายขององค์พระที่อยู่ทางด้านซ้ายครับ พระแท้นั้นหลุดมือไปง่ายๆเพราะว่าส่วนหนึ่ง ไม่มีความรู้ครับแล้วก็ไปถามคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับเรา ก็เลยพลอยให้ของแท้ของเพื่อนๆเนี่ยบางครั้ง หลุดมือไปเลย คลิปนี้ผมจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าผมเห็นบรรยากาศดีแล้วก็ พอมีเวลาครับก็เอาเรื่องความงดงามขององค์พระสมเด็จเนี่ย มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดู ก็เดี๋ยวผมจะเอาลงไปใน YouTube ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ช่วยกันครับเป็นกำลังใจให้การทำงานสวัสดีครับ